ภาคเกษตรมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ การพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ถือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นการรองรับนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ภายใต้โมเดลประเทศไทย สี่จุดศูนย์ โดยมีเป้าหมายสูงสุดเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม
กิจกรรมพัฒนาศักยภาพเกษตรกร ดำเนินการภายใต้โครงการส่งเสริมอาชีพประมงของกรมประมง เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำตลอดห่วงโซ่การผลิต ตั้งแต่การเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ การอนุบาลสัตว์น้ำ การเลี้ยงสัตว์น้ำชนิดต่างๆ ที่มีความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ การแปรรูปสัตว์น้ำไปจนถึงการสร้างช่องทางการตลาด ภายใต้หลักการ ตลาดนำการผลิต เพื่อส่งเสริมให้สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้ไปพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน
ที่มาของโครงการนี้เกิดจาก นโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้นครับ โครงการนี้มันมีกิจกรรมฝึกอบรมเกษตรกร โดยจะจัดอบรมเกษตรกรทั่วประเทศสำหรับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสมุทรปราการเนี่ยเรามีแผนอบรมเกษตรกร หกสิบ รายด้วยกัน โดยโครงการนี้เราเข้าใจว่าเกษตรกรจำนวนมากยังขาดความรู้พื้นฐานในทางทฤษฎีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำดังนั้นเราจึงปูพื้นความรู้ทางทฤษฎีให้เกษตรกรนำไปประยุกต์ใช้ได้ โครงการนี้นอกจากความรู้ทางด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแล้วเรายังมีความรู้เกี่ยวกับทางด้านการตรวจรับรองมาตรฐานฟาร์มแล้วก็ความรู้ทางเศรษฐศาสตร์เช่นการคำนวณต้นทุนและผลตอบแทนทางธุรกิจในการทำฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำครับผลการดำเนินงานที่ผ่านมาในปีที่แล้วเราอบรมเกษตรกรไปจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รายนะส่วนในปีนี้เรามีแผนอบรม หกสิบ รายนะครับรุ่นละ สามสิบ ราย สอง รุ่นคาดว่าเกษตรกรได้ความรู้และนำไปประยุกต์ใช้พัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเขาให้ดีขึ้นเพื่อเพิ่มรายได้ของเกษตรกรในอนาคตครับ
จากจุดเริ่มต้นของกรมประมงที่มุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพการผลิตสัตว์น้ำของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดให้มีผลผลิตเพียงพอต่อการบริโภค สร้างความมั่นคงด้านอาหารในครัวเรือน และประกอบเป็นอาชีพสร้างรายได้เพื่อยกระดับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การต่อยอดด้วยการตั้งเป้าหมายผลักดันเกษตรกรไทยยกระดับผลผลิตสัตว์น้ำให้มีคุณภาพได้มาตรฐานระดับสากล เพื่อส่งออกผลผลิตสัตว์น้ำไทยไปแข่งขันในตลาดโลก การเตรียมความพร้อมให้กับเกษตรกรจึงเป็นเป้าหมายที่ KromPaMong ให้ความสำคัญอันดับต้นๆเช่นเดียวกัน
วัตถุประสงค์ที่เข้าโครงการนี้นะครับตัวเองทำเกษตรกรอยู่ในลักษณะของทั้งทำนาและก็ทั้งเลี้ยงปลาด้วยเพราะนั้นก็ความรู้ที่เราได้จากที่เราไม่ได้ฝึกอบรมมาโดยตรงเราก็อาศัยความรู้เพิ่มเติมจากการเข้ามาอบรมที่โครงการนี้เพื่อใช้ประโยชน์ในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยงปลาหรือทำการเกษตรของเราต่อไปครับสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับหนึ่งก็คือกระบวนการของการที่จะเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาทั้งตั้งแต่อนุบาลนะฮะจนกระทั่งดำเนินการของการฉีดสารที่ทำให้เกิดการแปลงเพศนะฮะได้อย่างดีจนกระทั่งถึงขั้นตัวเต็มวัยเพื่อนำไป เลี้ยงต่อไปหรือจำหน่ายต่อไป
แน่นอนว่าการนำองค์ความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการไปต่อยอดขยายผลในการบริหารจัดการทรัพยากรท้องถิ่น เพื่อให้ชุมชนรวมกลุ่มกันผลิตสินค้าประมงที่มีคุณภาพปลอดภัย และใช้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บนพื้นฐานของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นเป้าหมายของ KromPaMong จะนำไปสู่การพัฒนาอาชีพชาวประมงต่อไป ผ่านกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพเกษตรกร ซึ่งจะนำไปสู่การยกระดับการผลิตสัตว์น้ำเศรษฐกิจ ให้เกิดความมั่นคงด้านรายได้ พร้อมการพัฒนาสู่ smart farmer ในรูปแบบกลุ่มต่อไป